สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บลูบอลเด็ด Channel ฮะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 2568 ครับ แนวทางวันนี้ฮะ จัดให้ 5 คู่อีกเช่นเคยตามหน้าปกคลิปเลยครับ จะมีคู่ไหนกันบ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ 1 ไลค์และฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube TikTok กลับมาแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะ TikTok บลูบอลเด็ดครับ และอีกหนึ่งช่องทางของเรานะฮะ ฝากแอดไลน์ที่ @boo789 ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนที่ @boo789 ครับ แอดกันเข้ามาฟรีๆฮะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลถ้วยเดนมาร์กครับ รอบ 16 ทีมสุดท้าย มิดทิลแลนด์เจ้าบ้านเปิดสนาม MCS Arena รับการมาเยือนซิลเคบอก เวลาคิกออฟของคู่นี้ 5 ทุ่ม 45 ครับ ราคาบอลเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ต่อ 1.25 -10 คาดการผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 1,947 คน ให้เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 54%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 33%ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างซิลเคบอกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 13%ครับ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ครับ ชนะเฟเรดิเซีย 4-0 ฮะ เกมเยือนเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาต่อ 1.5 กินเต็ม ชนะมัคคาบี้เทอร์อาวีฟ 3-0 ฮะ เกมเยือนฟุตบอลยูโรปาลีกรอบลีกเฟสครับ รอง 1.5 กินเต็มครับ ชนะไวเล่ 5-1 ฮะ เกมเย่าเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาต่อ 1.5 กินเต็ม เสมอ FC โคเปนเฮเกน 1-1 ฮะ เกมเยือนเดนมาร์กซูเปอร์ลีการอง 0.75 กินเต็มครับ และชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-2 ครับ เกมเยือนยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสรอง 1.5 กินเต็ม ด้านฟอร์มผู้มาเยือน 5 เกมหลังอย่างซิลเคบอกฮะ นัดที่แล้วชนะเวเจน 2-1 นะฮะ เกมเยือนเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาบอลราคาเสมอกินเต็มครับ ชนะ FC โคเปนเฮเกน 3-1 ฮะ เกมเย่าเดนมาร์กซูเปอร์ลีการองปอปอกินเต็ม แพ้ AGF อาร์ฮุด 1-3 ฮะ เกมเยือนเดนมาร์กซูเปอร์ลีการอง 1 ลูกเสียครับ เสมอไวเล่ 1-1 ฮะ เกมเย่าเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาต่อ 0.5 เสียนะครับ และเสมอ FC โคเปนเฮเกน 3-3 ฮะ เกมเยือนเดนมาร์กซูเปอร์ลีการอง 1.5 กินเต็มครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ทั้งหมดนะครับ มิดทิลแลนด์ครับ เอาชนะซิลเคบอกไป 22 นัด เสมอกันในเวลา 7 นัด ส่วนซิลเคบอกชนะมิดทิลแลนด์ได้ 9 นัดครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตมิดทิลแลนด์ผลงานติดลมบนครับ หลังจากเก็บชัยถึง 8 จาก 9 นัดที่ผ่านมาทุกรายการ แถมชนะในบ้านต่อเนื่อง 7 แมตช์กระทุ้งรวมกันไป 21 เม็ดเสียแค่ 4 ลูกเท่านั้น ความมั่นใจของพวกเขาก่อนเฝ้าบ้านสูงลิ่วเหลือเกินฮะ ด้านซิลเคบอกก็เริ่มเข้าฟอร์มแล้วครับด้วยการเข้าป้าย 2 เกมรวดแต่ช่วงหลังเล่นนอกบ้านไม่ค่อยเนียบ เมื่อสะกดชัยเจอแค่หนเดียวตลอด 3 ทริปล่าสุด หนึ่งในนั้นฮะออกไปแพ้อาฮุส1-3 ครับ อีกทั้งเจ๊งชัยออกจากสังเวียนแห่งนี้ต่อเนื่องมา 3 หนแล้ว ดูทรงแล้วมุมมิดทิลแลนด์ชนะขาดเปิดกว้างมากครับ ราคา 1.25 วางบอลต่อมิดทิลแลนด์ไปเลยครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ มิดทิลแลนด์เปิดบ้านเอาชนะซิลเคบอกไป 3-1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสูงไปเลยครับ คู่ที่ 2 วิเคราะห์ฟุตบอลเดนมาร์กคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายนอสเยลแลนด์เปิดบ้านไลทูดีมพาร์ครับการมาเยือนบอนบี้ครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้ตี 2:45 ฮะ ราคาบอลเสมอ ใครจะชนะในเกมนี้ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 692 คน ให้เจ้าบ้านนอสเยลแลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 24% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 23% ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างบอนบี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 53% ครับ เราไปเช็คฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านนอสเยลแลนด์นะครับ เกมที่แล้วแพ้อาร์ฮุด 1-0 ฮะ เกมเยือนเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาต่อ 0.75 เสียครึ่ง ชนะแลนเดอร์ 1-0 ฮะ เกมเย่าเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาต่อ 0.75 ได้ครึ่งครับ ชนะไวเล่ 3-0 ฮะ เกมเยือนเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาต่อปปกินเต็ม แพ้อาร์ฮุด 1-2 นะครับ เกมเย่าเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาบอลราคาเสมอเสียครับ และชนะโคลดิ้ง 2-0 ฮะ เกมเยือนเดนมาร์กครับบอลถ้วยนะครับต่อ 1.25 กินเต็ม ด้านฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของบอนบี้ผู้มาเยือนครับ ชนะโอเรนเซ่ครับ 4-1 เกมเยือนเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาต่อ 0.5 กินเต็มครับ เสมออาร์ฮุส 3-3 ครับ เกมเย่าต่อปอปอเสียครึ่ง ชนะฟิลาเดลเซีย 2-0 ครับ เกมเยือนเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาต่อ 1.25 กินเต็ม ชนะโอเรนเซ่ 5-1 ครับ เกมเย่าเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาต่อ 0.75 กินเต็มครับ และชนะ B นาดิทีโคเปนเฮเกน 4-1 เกมเยือนเดนมาร์กครับบอลถ้วยนะครับต่อ 1.5 กินเต็ม สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ทั้งหมดครับ นอสเยลแลนด์ครับชนะบอนบี้ไป 13 นัด เสมอกันในเวลา 13 นัด ส่วนบอนบี้ครับชนะนอสเยลแลนด์ได้ 28 นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตนอสเยลแลนด์บุกพ่ายอาร์ฮุด 1-0 ครับในนัดล่าสุดก็จริง แต่ภาพรวมไม่แย่นักหลังจากชนะถึง 3 จาก 5 เกมที่ผ่านมาและเข้าวินในถิ่นได้ 3 ใน 4 แมตช์ล่าสุด แต่ทีมเยือนอย่างบอนบี้ครับก็ฟอร์มแจ่มด้วยการฟาดชัยถึง 4 จาก 5 นัดหลังรวมถึงเข้าวินในถิ่นได้ 3 ใน 4 ครั้งที่ผ่านมาแบบคลีนชีตนอกจากนั้น 4 ครั้งหลังที่ 2 ทีมนี้พบกันปรากฏว่าบอนบี้ไม่เสียท่าต่อนอสเยลแลนด์ชนะ 1 นะครับ ดูทรงแล้วทีมเยือนจึงเหนือกว่าพอตัวครับ ราคาเสมอวางบอนบี้ไม่น่าเจ็บตัวครับ ทีเด็ดบอลวางบอนบี้ราคาเสมอนะครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะบอนบี้บุกเอาชนะนอสเยลแลนด์ได้ 2-1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3 ลูกวางสูงนะครับ คู่ที่ 3 ครับ เราไปกันที่ฟุตบอลเบลเยียมครับ เกนเจ้าบ้านเปิดสนามแพลเน็ตกรุ๊ปอารีนารับการมาเยือนปาโตไอเดน เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2:30 นาทีครับ ราคาบอลเกนต่อ 1.75 ใครจะชนะคู่นี้ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม 589 คน ให้เจ้าบ้านเกนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 60%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 28%ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างปลาโตไอเดนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 12%ครับ เราย้อนกลับไปเช็คฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเกนนะฮะ นัดที่แล้วครับ เปิดบ้านเอาชนะสตองดาลีแอดมา 4-0 ฮะ ฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมต่อปอปอกินเต็ม แพ้ซุนเต้วาเลเกม 1-4 นะฮะ เกมเยือนโปรลีกเบลเยียมวันราคาเสมอเสียนะครับ ชนะชาเลลัว 2-1 ฮะ เกมเย่าโปรลีกเบลเยียมต่อปอปอกินเต็มครับ ชนะเซอร์เคิลบูธ 4-2 ครับ เกมเยือนโปรลีกเบลเยียมรองปอปอกินเต็มฮะ และแพ้อันเดอร์เลต 1-0 นะฮะ เกมเยือนโปรลีกเบลเยียมรอง 0.5 เสียครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังของผู้มาเยือนอย่างปลาโตไอเดนครับ นัดที่แล้วแพ้วัสแลนด์เบลเวเลนมา 1-2 นะครับ เกมเยือนชาเลนเจอร์โปรลีกเบลเยียมครับ รอง 0.75 เสียครึ่ง เสมอเซอร์แลงยูไนเต็ด 2-2 ครับ เกมเย่าชาเลนเจอร์โปรลีกเบลเยียมต่อ 1 ลูกเสียครับ ชนะลีเซ่ SK 2-1 ฮะ เกมเย่าต่อ 0.75 ได้ครึ่งครับ ชนะจองเกง 4-1 นะฮะ เกมเยือนชาเลนเจอร์โปรลีกเบลเยียมต่อ 0.5 กินเต็ม และเสมอยูเป็น 0-0 ครับ เกมเยือนชาเลนเจอร์โปรลีกเบลเยียมวัดราคาเสมอจบเจ้าครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 ครับ ในรายการเบลเยียมคัพนี่แหละฮะ เป็นทางด้านเกนครับ บุกเอาชนะ ปลาโตไอเดนไป 3 ประตูต่อ 1 นิ่มๆครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ เกมนี้ครับในรายการเบลเยียมครับนัดนี้ต้องยอมรับว่าเข้าทางเกนทีมจากลีกสูงสุดพอสมควรครับ เนื่องจากพวกเขาจะได้โอกาสเล่นในบ้านแถมฟอร์มเวลานี้จัดว่าขึ้นหม้อสุดๆฮะ หลังชนะมา 3 จาก 4 เกมหลังและเพิ่งเปิดบ้านถล่มสตองดาริแอส 4-0 มาหมาดๆ เกมนี้คู่แข่งของพวกเขาเป็นทีมจากลีกรองในระดับจูเบแอร์ลีกเมื่อมองจากฟอร์มของทางปราโบไอเดนแล้ว แม้จะมีช่วงเก็บแต้มต่อเนื่องครับ แต่การที่เกมล่าสุดเพิ่งหลุดแพ้วัสแลนด์เบเวเลนมา 1-2 นับว่าส่งผลต่อความมั่นใจพอสมควร บวกกับเกมนี้ฮะต้องเจอกับทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งอย่างเกนที่ชนะในลังเย่ามา 3 เกมรวด และมักจะเป็นการยิงถล่มแบบขาดลอยอีกด้วยครับ ดูจากเรทราคา 1.75 แล้ว เชื่อว่าไม่ยากเย็นครับที่เกนจะเปิดบ้านตบแบบชิวๆครับ ที่เด็ดบอลต่อเจ้าบ้านเกนราคา 1.75 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ เกนเปิดบ้านเอาชนะปลาโตไอเดนไป 3-0 ครับ อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่ 4 เราไปกันที่ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีครับ กายาลี่เจ้าบ้านเปิดสนาม ยูนิโปรโดมุสรับการมาเยือนซัสโซโลครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้เที่ยงคืนครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลเสมอ คาดการผู้ชนะในเกมนี้ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob ผลโหวตรวม 2,430 คน ให้เจ้าบ้านกายาลี่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 28% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 35%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างซัสโซโลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 37%ฮะ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านกายาลี่นะครับ นัดที่แล้วไปเยือนเวโรนาครับเสมอมา 2-2 รอง 0.5 กินเต็ม แพ้โบโลญญา 0-2 นะครับ เกมเหย้ากันโชเซเรียอารอง 0.5 เสียครับ เสมออูดิเนเซ่ 1-1 นะฮะ เกมเยือนกันโชเซเรียอารองปอปอได้ครึ่ง แพ้อินเตอร์มิลาน 0-2 ครับ เกมเหย้ากันโชเซเรียอารอง 1 ลูกเสียครับ และชนะโฟซิโนเน่ 4-1 ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียต่อ 1 ลูกกินเต็ม ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 4 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 3 เสียไป 5 ประตูครับ ด้านฟอร์มของซัสโซโลผู้มาเยือน 5 เกมหลังนะครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านแพ้โรม่ามา 1-0 นะฮะ รอง 0.5 เสียครับ เสมอเลชเช่ 0-0 ครับ เกมเยือนกันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอจบเจ้า ชนะเวโรนา 1-0 ฮะ เกมเยือนกันโชเซเรียอารองปอปอกินเต็ม ชนะอูดิเนเซ่ 3-1 นะครับ เกมเหย้ากันโชเซเรียอาต่อปอปอกินเต็มครับ และแพ้โคโม 0-3 ครับ เกมเยือนบอลถ้วยโคปาอิตาเลีย รอง 1.25 เสียนะครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 4 นัดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 2 ยิงได้ 4 เสีย 4 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันทั้งหมดของคู่นี้นะครับ กายาลี่ครับชนะซัสโซโลได้ 6 นัด เสมอกันในเวลา 10 นัด ส่วนซัสโซโลครับเอาชนะกายาลี่ได้ 4 นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ ไม่แปลกใจเลยครับที่ราคาเลือกเปิดมาให้เสมอกันเนื่องจากผลงานและอันดับถือว่าไม่หนีห่างกันเลย โดยส่วนตัวครับขอเข้าข้างซัสโซโลผู้มาเยือนมากกว่า เพราะช่วงหลังถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ แม้ว่านัดล่าสุดจะเพิ่งแพ้มาก็ตามแต่การปราชัยให้กับทีมที่กำลังลุ้นจ่าฝูงอย่างโรม่าก็ถือว่าพอรับได้ฮะ จึงมองว่าการเจอกับคู่แข่งที่ระดับใกล้เคียงกันอย่างนี้สามารถมองถึง 3 แต้มได้เลยครับ ขณะที่กายาลี่ฮะเจ้าบ้านยิ่งเล่นยิ่งเหมือนจะออกทะเลไปเรื่อยๆครับ ด้วยการไม่ชนะใครมา 4 นัดติดต่อกันแพ้ 2 เสมอ 2 แม้จะได้ลงเล่นในบ้านก็ตามครับ แต่ผลงานไม่เอาอ่าวแบบนี้ ถ้าเล่นเหมือนเดิมยังไงก็มีโอกาสแพ้มากกว่าชนะครับ กับราคาบอลที่เปิดมาให้เสมอกันแบบนี้ ส่วนตัวขอเลือกจิ้มไปทางซัสโซโลที่ผลงานดูดีกว่า มีลุ้นบุกมาซิล 3 แต้มได้ในท้ายที่สุดครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับซัสโซโลครับบุกชนะกายาลี่ 1-0 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์ต่ำครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลี ปีซ่าเจ้าบ้านเปิดสนามอารีนาการิบาลดิรับการมาเยือนลาซิโอ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2:45 ครับ ราคาบอลลาซิโอต่อปอปอ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob ผลโหวตรวม 3,546 คน ให้เจ้าบ้านปีซ่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 14% ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 27% ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลาซิโอมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 59% ครับ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านปีซ่านะครับ เกมที่แล้วไปเยือนเอซิมิลานครับเสมอมา 2-2 นะฮะฟุตบอลกันโชเซเรียอารอง 1.5 กินเต็ม เสมอเวโรนา 0-0 ครับ เกมเย่ากันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอจบเจ้าครับ แพ้โบโลญญา 4-0 ครับ เกมเยือนกันโชเซเรียอารอง 0.75 เสียครับ เสมอฟิออเรนติน่า 0-0 นะครับ เกมเย่ากันโชเซเรียอาลองปอปอได้ครึ่ง และแพ้โตริโน่ 0-1 ฮะ เกมเยือนฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียครับ รอง 0.5 เสียฮะ ฟอร์มเกมเย่าในลีก 4 นัดชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 0 เสียไป 2 ประตูครับ ด้านฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของลาซิโอผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสมา 1-0 นะครับ กันโชเซเรียอารองปอปอกินเต็ม เสมออาตาลันตา 0-0 ครับ เกมเยือนกันโชเซเรียอารอง 0.5 กินเต็ม เสมอโตริโน่ 3-3 ครับ เกมเย่ากันโชเซเรียอาต่อ 0.5 เสียนะครับ ชนะเจนัว 3-0 ฮะ เกมเยือนกันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอกินเต็มครับ และแพ้โรม่า 1-0 ฮะ เกมเย่ากันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอเสียนะครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีก 4 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 3 เสียไป 3 ประตูครับ สถิติ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในฟุตบอลลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีครับ เจอกันอีกทีที่บ้านของลาซิโอครับวันที่ 24 พฤษภาคม 2569 นู่นเลยฮะ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ VIP เจ้าถิ่นปีซ่าผลงานในลีกย่ำแย่ 8 เกมแรกยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น ขณะที่ฝั่งของทีมเยือนลาซิโอครับผลงานลุ่มๆดอนๆขาดความสม่ำเสมอ แต่อย่างไรก็ตามครับเกมล่าสุดทำผลงานได้ดีเปิดบ้านเชือดยูเวนตุส1-0 สร้างความมั่นใจให้กับพวกเขาได้เป็นอย่างมาก โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ฝั่งของทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปอปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าลาซิโอเพิ่งจะคว้าชัยชนะมาได้หมาดๆเกมนี้เจอกับทีมโซนท้ายตารางที่มีผลงานย่ำแย่ มั่นใจว่าพวกเขาจะมีทีเด็ดบุกมาเชือดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นเกมวันนี้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ ทีเด็ดบอลต่อลาซิโอราคาปอปอผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับลาซิโอบุกเชือดปีซ่า1-0 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์ต่ำนะครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 2568 ครับ จัดให้ 5 คู่ตามหน้าปกคลิปเลยนะครับ เราไปสรุปดีกว่าว่าผมลงสกอร์ให้เท่าไหร่ คู่แรกฮะ ฟุตบอลถ้วยเดนมาร์กครับ มิดทิลแลนด์เจ้าบ้านพบกับซิลเคบอกครับ เกมนี้เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ต่อ 1.25 ผมให้มิดทิลแลนด์ชนะซิลเคบอกไป 3-1 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสูงครับ คู่ที่2นอร์ทเยลแลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนบอนบี้ อันนี้ก็บอลถ้วยเดนมาร์กครับเหมือนกันนะฮะ เกมนี้บอลราคาเสมอนะครับ ผมให้บอนบี้บุกชนะนอร์ทเยลแลนด์ได้2-1 กำแพงอยู่ที่ 3 ลูกวางสูงครับ คู่ที่ 3 ฟุตบอลถ้วยเบลเยียมครับ เกนเจ้าบ้านครับพบกับปลาโตไอเดน เกมนี้เจ้าบ้านเกนต่อ 1.75 ครับ ผมให้เกนเปิดบ้านเอาชนะปาโตไอเดนไป 3-0 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางต่ำนะครับ คู่ที่ 4 คู่ที่ 5 เป็นฟุตบอลกันโชซิลาอิตาลีฮะ กายาลี่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนซัสโซโล เกมนี้บอลราคาเสมอครับ ผมให้ผู้มาเยือนอย่างซัสโซโลบุกเอาชนะกายาลี่ได้1ประตูต่อ0กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์ต่ำ คู่ที่ 5 ปีซ่าเจ้าบ้านครับพบกับลาซิโอ เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างลาซิโอบุกมาต่อปอปอผมให้ลาซิโอชนะปีซ่าไป1ประตูต่อ0ฮะกำแพงอยู่ที่ 2.25 วางต่ำนะครับสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และฝากกดติดตามบูบันเดต Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบันเดตด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับ ฝากแอดไลน์ที่ @boo789 ฮะเรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนที่ @boo789 แอดกันเข้ามาฟรีๆครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม วันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน